สวัสดีครับยินดีทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ทางช่อง DuangDD Channel นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของคนเกิดวันเสาร์นั่นเองนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคม ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ช่อง DuangDD Channel ของเรานะครับ มีเรื่องของดวงนะครับ การทำนายดวงต่างๆ แล้วก็ การที่พูดถึงเรื่องของดวงต่างๆนะครับ ก็ลองกด Subscribe ไว้นะครับ ในอนาคตอาจจะได้เจอเจอพูดคุยกันในเรื่องของดวงกันก็เป็นได้นะครับ อ่ะคนเกิดวันเสาร์ครับดวงจะเป็นอย่างไรวันนี้อาจารย์เปิดขออนุญาตเปิดไพ่สามใบนะครับไพ่ใบแรกคือการงานไพ่ที่สองคือการเงินไพ่ที่สามคือความรักนั่นเองนะครับโอ้ยได้ไพ่ค่อนข้างที่จะ ไพ่ใหญ่นะได้ไพ่ใหญ่นะครับอ่ะการงานครับการงานได้สามถ้วยนะครับการงานค่อนข้างที่จะได้ทำงานที่สนุกสนานนะครับได้งาน ทำได้งานที่แบบว่าค่อนข้างมี ระเบียบพิธีการววิธีหรือมีขั้นมีตอนในการทำงานแต่ผลสรุปของงานค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับการทำงานของคุณนะครับในสังคมการทำงานค่อนข้างที่จะสนุกสนานนะครับทำอะไร ทำอะไรเกี่ยวกับงานในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มองดูว่าประสบความสำเร็จในการทำงานเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสได้มิตรภาพใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆนะครับหรือมีโอกาสได้ไปกินเลี้ยงงานเลี้ยงนะครับหรือเฉลิมฉลองเกี่ยวกับกับคนในที่ทำงานนะครับนะงานของคุณครับมีโอกาสที่จะได้ ได้อะไรล่ะ <laughs> ได้เรียกว่าสิ่งที่รอคอยสิ่งที่หวังมันกำลังจะสำเร็จ นะครับกำลังจะสำเร็จนะครับสิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจตั้งใจไว้แต่ ตอนไหนๆเนี่ยครับกำลังจะสำเร็จในเดือนกรกฎาคมนี้อย่างแน่นอน ต่อไปการเงินครับการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะครับการเงินได้ ไพ่หมายเลขแปดนะครับอ่าได้ไพ่หมายเลขแปดนะครับการเงินค่อนข้างที่จะ ดีนะครับมั่นคงดีนะครับนะอาจจะมีช่วงเหตุการณ์บางอย่างที่ต้องตัดสินใจหรือต้องอ่า ใช้ ความคิดความคิดนิดนึงนะครับในการ ตัดสินใจเกี่ยวกับการใช้จ่ายในเรื่องของของการเงินนะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับคุณสามารถที่จะควบคุม นะครับควบคุมสถานะหรือควบคุมสถานการณ์แย่ๆเกี่ยวกับการเงินได้ดีนะครับสิ่งใดที่มันเป็นเรื่องร้ายๆหรือเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับการเงินอาจารย์มองดูว่าคุณจะสามารถทำได้ดีแล้วก็ผ่านพ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไปได้ดีเลยทีเดียวครับ การงานความรักนะครับความรักได้คิงถือดาบนะครับคิงถือดาบของเรานะครับความรักก็ค่อนข้างที่จะ ต้องระวังนะครับการ ทะเลาะหรือการวางอำนาจบางอย่างนะครับทัศนคติบางอย่างการพูดคุยกันนะครับบางทีเรามั่นใจเกินไป เรามีความ มีความเป็นมี power ในตัวเองมากจนเกินไปทำให้เกิดปัญหานะครับในการทำงานนะครับ การใช้เหตุการใช้ผลบางอย่างเหตุผลนะครับ การใช้เหตุผลในการคุยกันในเกี่ยวกับความรักบางอย่าง อาจจะทำให้เกิด การที่ ความรักดีขึ้นได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระวังเลยนะครับ ได้คิงถือดาบมาเนี่ยนะครับ มีใครสักคนนะครับในคู่ของคุณเนี่ยนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะวางอำนาจวางตัวเป็นใหญ่ไม่ค่อย รับฟังความเห็นไม่ค่อยรับฟัง ไม่ค่อยใส่ใจในบางเรื่องนะครับนะ คนโสดครับ คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ มีอายุหน่อยนะครับ เข้ามามาเป็นแฟนนะครับ อาจจะได้เจอแฟน เจอแฟนที่เป็นชาวต่างชาติ เจอแฟนที่เป็นนักธุรกิจ หรือเจอแฟนที่เป็นทหารตำรวจเข้ามานะครับ ส่วนคนมีคู่แล้วนะครับ ก็ระวังในเรื่องของปากเสียงนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณ วันนี้อาจารย์บอลต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ